สวัสดีครับ จะมารีวิวนะผมเจ้าวีโก้นะครับ Prerunner นะครับ ตัวสูงแท้โรงงานนะครับ ปี 07 นะครับ เดิมบางทั้งคันนะครับ มาชมครับผม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์เย็นนะครับผมแอร์ในหนาวๆช่ำๆเลยนะครับ ภายในก็เดิมๆสวยๆนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ มองข้างก็ปรับไฟฟ้านะครับผม คนขับเป็นออโต้นะครับ ภายในนะครับมีวัดบูธตัวเดียวนะครับ นอกนั้นเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆ เครื่องยนต์เป็น 3,000 นะครับผม เป็นตัวสูงนะครับ จัดทรงยีราฟแคะนะครับหล่อๆนะครับ เครื่องยนต์เป็น 3,000 มีเทอร์โบ F55 แปรผันนะครับ อินเตอร์ 1 ชุดสวยๆนะครับผมประมาณนี้เลย header ตัวชีดนะครับ remap กล่องหลักนะครับ บอดี้เดิมบางทั้งคันนะครับผมฝากระโปรงไม่ขยับนะครับเดิมๆเลย ภาษี 69 นะครับผมเล่มเอกสารครบนะครับ รถบ้านชื่อบุคคลนะครับ สีสันก็มีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับ ตามการใช้งานนะครับผม ประมาณนี้เลย ราคาเบาๆนะครับคันนี้ 149,000 บาทนะครับ 149,000 บาทนะครับ รถเป็นตัวสูงนะครับโรงงานเลย บอดี้เดิมบางทั้งคันไม่มีชนหนักนะครับ รับประกันนะครับ ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับผม เครื่องยนต์ก็นิ่งๆเลยนะ ไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ มาฟังเสียงครับผม ลั่นๆครับผม ลั่นๆเลย 149,000 บาทเท่านั้นนะครับ ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับผม บริการส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ ใกล้ๆขอให้บอกนะครับผม ขับไปสไลด์ไปได้หมดครับ ส่งได้ทั่วประเทศครับผม ประมาณนี้ขอบคุณครับ